ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Thailand Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสิ่งที่ดูราวกับหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟ แต่ในความจริงแล้วนี่คือคอนเซปต์ทางวิศวกรรมที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่ออนาคตขององค์การป้องกันประเทศและการเคลื่อนที่ทางยุทธวิธี ยานพาหนะคันนี้ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ธรรมดาและไม่ใช่บักกี้ธรรมดา แต่มันคือเครื่องจักรสงครามแห่งอนาคตที่ถูกออกแบบมาให้รับมือกับสภาพพื้นที่ที่สุดขั้วบรรทุกอาวุธหนักได้และอาจเปลี่ยนโฉมหน้าขององค์การใช้ยานพาหนะทางยุทธวิธีทั้งในกองทัพและหน่วยปฏิบัติการพิเศษได้จริงๆ เมื่อมองครั้งแรกเส้นสายคมกริบตัวถังหุ้มเกราะและยางขนาดใหญ่พิเศษบอกได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ยานพาหนะสำหรับการเดินทางปกติ แต่มันถูกสร้างมาเพื่อความได้เปรียบ ความอยู่รอดและการออกแบบที่ล้ำอนาคตแนวคิดหลักคือการรวมเอาความคล่องตัวของมอเตอร์ไซค์เข้ากับเสถียรภาพและอำนาจการยิงของบักกี้ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในยานพาหนะทางทหารที่ไม่เหมือนใครและทรงพลังที่สุดที่พัฒนาขึ้นจากประเทศไทย แค่การออกแบบภายนอกก็ดึงดูดสายตาได้ทันที ด้วยกรอบภายนอกทรงเหลี่ยมตัวถังเสริมความแข็งแรงและระบบอาวุธติดตั้งมันดูราวกับยกออกมาจากวิดีโอเกมหรือภาพยนตร์แอคชั่นฮอลลีวูด เวอร์ชันสีดำด้านให้ความรู้สึกดุดันแบบ stealth ผสมไซเบอร์พังก์ส่วนเวอร์ชันหุ้มเกราะสีขาวให้อารมณ์แบบเทคโนโลยีขั้นสูง เหมือนหน่วยหุ่นยนต์แห่งอนาคตทุกชิ้นส่วนถูกออกแบบให้ทั้งดูดีและใช้งานได้จริง แผ่นเกราะเหล่านี้ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงาม แต่เพื่อสะท้อนการยิงขนาดเล็กและปกป้องผู้ขับขี่ในสภาวะอันตราย ยางออฟโรดขนาดใหญ่ถูกสร้างมาเพื่อวิ่งผ่านโคลนทรายพื้นที่หินหรือซากปรักหักพังในเมืองได้ โดยไม่สูญเสียการยึดเกาะ ระบบช่วงล่างถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสภาพสุดขั้ว ไม่ว่าจะเป็นการเร่งความเร็วในทะเลทราย ปีนข้ามสิ่งกีดขวาง หรือซอกแซกในเมืองแคบๆ ในด้านสมรรถนะยานพาหนะคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อแซงหน้ารถ ATV หรือมอเตอร์ไซค์ทั่วไปด้วยการผสมผสานแรงม้าอันมหาศาลกับโครงสร้างที่เบาแต่หุ้มเกราะ มีรายงานว่าใช้ระบบเครื่องยนต์ลูกผสมที่รวมพลังกลไกเข้ากับระบบไฟฟ้า ให้ทั้งความเร็วและแรงบิดแต่ยังคงเงียบเมื่อต้องการทำงานแบบ stealth การเร่งความเร็วถือว่าน่าทึ่งสำหรับยานขนาดนี้ โดยสามารถพุ่งจาก 0 ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในไม่กี่วินาที ขึ้นอยู่กับการบรรทุกความเร็วสูงสุดคาดการณ์อยู่ที่ราว 120-140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนโล่งขณะเดียวกันก็ยังคงความสามารถออฟโรดระดับสูง สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือความสามารถในการเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ ระหว่างการทำงานแบบมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่แคบ แล้วขยายออกเป็นโหมดบักกี้เมื่อจำเป็นต้องการความมั่นคงสูงขึ้น แนวคิดการเปลี่ยนร่างนี้คือสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากยานพาหนะทางทหารใด ๆ ที่มีอยู่ ระบบอาวุธคืออีกหนึ่งจุดเด่นที่ดึงดูดสายตาที่สุด ด้านบนของรถติดตั้งปืนกลหนักหรือปืนออโต้แคนนอน ขึ้นอยู่กับเวอร์ชันโดยมีระบบเล็งล้ำสมัยและ AI ช่วยควบคุม ซึ่งหมายความว่าผู้ขับสามารถควบคุมป้อมปืนได้เอง หรือเปิดโหมดช่วยเล็งอัตโนมัติที่สามารถตรวจจับและล็อกเป้าหมายได้ บางเวอร์ชันคอนเซปต์ยังแสดงให้เห็นความเป็นไปได้ในการติดตั้งระบบต่อต้านโดรนหรือโมดูลจรวดทำให้มันสามารถปรับใช้กับหลายภารกิจได้ ส่วนด้านหน้าของตัวรถบรรจุไฟสปอตไลท์ เซ็นเซอร์อินฟราเรดและเรดาร์ที่ให้ข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์ นี่ทำให้มันไม่ใช่แค่ยานพาหนะขนส่ง แต่คือแพลตฟอร์มการรบเต็มรูปแบบที่สามารถทำหน้าที่ลาดตระเวน ป้องกันและโจมตีได้ในคันเดียว อีกจุดหนึ่งที่น่าประทับใจคือการผนวก AI และระบบอัจฉริยะแผงหน้าปัดไม่ใช่เพียงแค่มาตรวัดความเร็วหรือมาตรวัดน้ำมัน แต่เป็นจอแสดงผลดิจิทัลแบบ HUD ที่ให้ข้อมูลยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ แผนที่การตรวจจับภัยคุกคามและการวิเคราะห์สภาพรถ AI สามารถช่วยคำนวณความยากของเส้นทาง ประสิทธิภาพการใช้น้ำมันและแม้แต่แจ้งเตือนการบำรุงรักษาล่วงหน้าก่อนที่ชิ้นส่วนจะสึกหรอ การรวมกันระหว่าง AI กับการออกแบบทางทหารที่แข็งแกร่งทำให้ยานพาหนะคันนี้เป็นสิ่งที่ดูแลรู้สึกเหมือนอนาคตขององค์การรบทางภาคพื้นดิน แตกต่างจากมอเตอร์ไซค์หรือ ATV แบบเดิมที่มีหน้าที่เพียงการขนส่ง ยานพาหนะนี้คือเสมือนรถถังขนาดเล็กที่มีความคล่องตัวเหมือนจักรยานวิบาก ในด้านความทนทานและความเชื่อถือได้ ตัวถังหุ้มเกราะสามารถทนต่อการยิงขนาดเล็ก เศษสะเก็ดและแรงระเบิดระดับหนึ่งได้โครงสร้างใต้ท้องถูกเสริมเพื่อป้องกันกับดักระเบิดและ IED ยางยังถูกออกแบบแบบรันแฟลต แม้ถูกยิงทะลุหรือเจาะก็ยังสามารถวิ่งต่อไปได้หลายกิโลเมตรจนกว่าจะเปลี่ยนใหม่ได้ สิ่งนี้ทำให้ในสถานการณ์จริงยานพาหนะไม่ถูกทำลายง่ายๆ และยังคงปฏิบัติการต่อไปได้การออกแบบแบบโมดูลาช่วยให้ซ่อมแซมได้ง่ายในสนามรบ แผงเกราะสามารถถอดเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว และระบบอาวุธสามารถสับเปลี่ยนตามภารกิจได้ มันคือระบบที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อความยืดหยุ่น ซึ่งถือเป็นจุดแข็งที่สำคัญที่สุดของเทคโนโลยีการทหารสมัยใหม่ เมื่อพูดถึงการใช้งานจริงมอเตอร์ไซค์สงครามแห่งอนาคตจากไทยคันนี้สามารถใช้ได้ในหลายภารกิจ สำหรับหน่วยตอบสนองเร็วมันมอบความเร็วและความคล่องตัวที่หาไม่ได้จากรถหุ้มเกราะทั่วไป สำหรับหน่วยปฏิบัติการพิเศษโหมด stealth และความสามารถออฟโรดทำให้เหมาะกับภารกิจแทรกซึมหรือถอนกำลัง ในสงครามเมืองความสามารถในการเคลื่อนที่ในพื้นที่แคบพร้อมกับบรรทุกอาวุธหนักคือสิ่งที่เปลี่ยนเกมได้จริง แม้กระทั่งในภารกิจด้านมนุษยธรรมหรือบรรเทาภัยพิบัติ ความแข็งแกร่งของมันยังสามารถถูกใช้ในการขนส่งเสบียง ช่วยอพยพประชาชนหรือวิ่งในพื้นที่ทุรกันดารความหลากหลายในการใช้งานคือสิ่งที่ทำให้คอนเซปต์นี้โดดเด่น เมื่อมาถึงเรื่องราคาเพราะยานพาหนะอย่างนี้ไม่ใช่แค่เรื่องสมรรถนะ แต่ยังเกี่ยวกับความคุ้มค่าคาดการณ์ว่าต้นทุนการพัฒนารุ่นนี้อาจอยู่ในช่วงประมาณ 250,000 ถึง 500,000 ดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับการติดตั้งอาวุธและระบบ AI ฟังดูแพงเมื่อเทียบกับมอเตอร์ไซค์หรือ ATV ทั่วไปแต่ในโลกการป้องกันประเทศนี่ถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับยานเกราะขนาดใหญ่หรือแม้แต่โดรนขั้นสูง เมื่อพิจารณาว่ามันสามารถทำหน้าที่หลายบทบาท ทั้งลาดตระเวนขนส่งและรบราคานี้จึงถือว่าสมเหตุสมผลหากประเทศไทยสามารถผลิตในระดับอุตสาหกรรมได้จริง ก็อาจกลายเป็นสินค้าส่งออกที่แข็งแกร่ง ดึงดูดประเทศที่ต้องการยานพาหนะทางยุทธวิธีที่เบาแต่ทรงพลัง โดยไม่ต้องจ่ายเป็นล้านล้านเหรียญเพื่อซื้อรถถังหรือยานลำเลียงหุ้มเกราะหนัก อย่างไรก็ตามยังมีความท้าทายหลายอย่างก่อนที่ยานพาหนะนี้จะถูกใช้งานจริง เช่นเรื่องความทนทานในระยะยาวการทดสอบในสนามรบและการสนับสนุนด้านโลจิสติกระบบ AI ต้องพิสูจน์ได้ว่ามีความน่าเชื่อถือในสภาวะรบ และโครงสร้างการบำรุงรักษาต้องพร้อมสำหรับเทคโนโลยีลูกผสมขั้นสูงนี้ แต่ในฐานะคอนเซปต์และต้นแบบนี่คือการแสดงความสามารถอันน่าประทับใจของประเทศไทยในด้านนวัตกรรมทางทหาร มันพิสูจน์ว่าไทยไม่ใช่แค่ผู้ซื้อเทคโนโลยีป้องกันประเทศอีกต่อไป แต่กำลังเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่ล้ำสมัยและมีเอกลักษณ์ซึ่งอาจก้าวไปสู่การเป็นคู่แข่งในตลาดโลกได้ในอนาคต จากมุมมองของพลเรือนคนที่หลงใหลยานพาหนะหรือสะสมรถพิเศษ คงตื่นเต้นกับดีไซน์และเทคโนโลยีนี้ แม้เวอร์ชันทหารเต็มรูปแบบจะไม่ถูกขายให้ประชาชน แต่ก็มีโอกาสที่จะมีเวอร์ชันลดสเปคหรือรุ่นที่ได้รับแรงบันดาลใจจากคอนเซปต์นี้เพื่อการใช้งานออฟโรดสำหรับพลเรือน ลองจินตนาการถึงการได้ครอบครองยานพาหนะที่ถูกกฎหมายสำหรับถนน แต่ยังคงดีไซน์หุ้มเกราะยางออฟโรดและระบบเปลี่ยนรูปมันจะเหมือนขับอนาคตจริงๆ ราวกับเอารถจากในเกมออกมาวิ่งบนถนน สรุปแล้วมอเตอร์ไซค์สงครามแห่งอนาคตจากไทยไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคือวิสัยทัศน์ของอนาคตการเคลื่อนที่ทางการทหาร ที่รวมเอาความเร็วความคล่องตัวอำนาจการยิงและระบบ AI เข้าด้วยกันมันแตกต่างจากการออกแบบดั้งเดิมและสร้างสิ่งใหม่อย่างแท้จริง ความสามารถในการสลับระหว่างความคล่องตัวแบบมอเตอร์ไซค์กับความมั่นคงแบบบักกี้ทำให้มันเป็นเครื่องจักรที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งอาจสร้างแรงบันดาลใจให้กับยานพาหนะยุทธวิธีรุ่นถัดไปทั่วโลก แม้ยังมีความท้าทายในด้านการพัฒนา แต่นี่คือนวัตกรรมที่ก้าวล้ำและพิสูจน์ว่าแนวคิดยิ่งใหญ่สามารถเกิดขึ้นได้จากทุกที่ แม้กระทั่งในที่ที่เราไม่คาดคิด หากการพัฒนาและปรับปรุงยังดำเนินต่อไป วันหนึ่งเราอาจได้เห็นยานพาหนะคันนี้ถูกใช้งานจริงไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่อย่างทั่วโลกและมันอาจเปลี่ยนวิธีที่เราเข้าใจสงครามสมัยใหม่และการเคลื่อนที่ทางยุทธวิธีไปตลอดกาลสำหรับพวกเราที่เฝ้าดูจากภายนอก นี่คือการได้เห็นอนาคตของเทคโนโลยียานยนต์และการป้องกันประเทศที่กำลังใกล้เข้ามา